สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาโรยผงคิวนะคะ เป็น Phosphopus Powder นะคะ นั่นก็คือผงคิวอบแห้งนั่นเอง ตัวนี้เป็นผงคิว 100% นำเข้านะคะ แล้วก็โรยบนอาหารแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะมีโปรตีนสูงนะคะ มีกรดไขมัน กรดอะมิโนจำเป็นนะคะ ที่เป็นชนิดเดียวกับเซลล์ผิวหนังของสิ่งมีชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นน้องทานแล้วเนี่ยนะคะ สามารถที่จะดูดซึมได้เลย สำหรับหมาที่ขนร่วงนะคะ หรือน้องหมาน้องแมวที่ขนร่วงเนี่ยนะคะ สามารถที่จะทานต่อเนื่องกัน 14 วัน แล้วก็จะเห็นผลอย่างชัดเจนเลยว่า ขนเนี่ยนะคะ แข็งแรงขึ้นนะคะ ลดการหลุดร่วงของเส้นขนนะคะ อีกทั้งยังช่วยบำรุงสมองนะคะ หัวใจนะคะ ระบบภูมิคุ้มกันต่างๆนะคะ บำรุงไขข้อนะคะ และลดการอักเสบของผิวหนังได้อีกด้วยนะคะ ช่วยทำให้น้องทานง่ายนะคะ ตัวนี้ไม่เพิ่มน้ำหนักนะคะ แต่จะช่วยบำรุง แล้วก็ช่วยให้ทานง่ายนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย ไม่มีส่วนผสมจากพืชนะคะ เพราะฉะนั้นป้องกันการแพ้ได้อย่างดีทีเดียวละค่ะ นี่นะคะ น้องทานอย่างอร่อยมากๆเลย สามารถจะให้ทานเปล่าๆก็ได้ หรือโรยในอาหารก็ได้ ได้ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ด อาหารเหลว บาฟ หรือข้าวนะคะ ก็สามารถผสมในอาหารได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่รายละเอียดข้างล่างนี้นะคะ เป็น line @thelordshop นะคะ หรือโทรมาสอบถามได้นะคะ ที่ 096-883-6158 นะคะ สำหรับนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่อง TheLord Shop ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ เราจะมาอัปเดตคลิปแล้วก็ความรู้ แล้วก็รวมถึงอาหารเสริมผลิตภัณฑ์ต่างๆที่บ้าน The Lord ใช้กันนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ